สวัสดีเจ้ากบ ทำไมวันๆเอาแต่กระโดดอยู่ข้างสระ ไม่ออกไปบินดูโลกกว้างบ้างล่ะ
ฮึมฉันกบ จะไปบินได้ยังไงเล่า ฉันชอบน้ำกับสระเล็กๆของฉันนี่แหละ
แต่มันเล็กนิดเดียวเองนะ โลกกว้างกว่าที่นายเห็นอีกนะ
โลกกว้างก็จริง แต่ที่นี่คือบ้าน ที่นี่ฉันมีความสุขแล้ว
ถ้าวันหนึ่งสระนี้แห้งไป นายจะอยู่ยังไงล่ะ
กบทำหน้าคิดว่า เออ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ
ถ้าอยากปลอดภัยต้องรู้จักออกไปสำรวจ อย่าโมอยู่แต่ที่เดิมๆ
ขอบใจมากนกน้อย งั้นคราวหน้า พาฉันออกไปดูโลกกว้างด้วยนะ
ได้เลย เพื่อนกันต้องช่วยกันสิ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าไม่ลองก้าวออกจากพื้นที่เดิมๆ เราอาจพลาดสิ่งดีๆ ที่รออยู่ข้างนอกก็ได้ ข้อคิดคือบางครั้งความสุขอยู่ตรงหน้า แต่การกล้าลองสิ่งใหม่ ก็ทำให้เราเติบโต